แต่ละคันพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งการทำงานของพี่น้องเฮา เต็มที่พี่น้อง อัดเต็มที่ ถ้าบ่ขึ้นสูงขนาดนี้ก็ไปบ่เบิดเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าแต่ละคันสูงแบบใด สูงขนาดใด อันนี้เป็นรถกระบะได้นี่ สูงเท่ากับตึกเลยนี่ จัดหนักจัดเต็มเลยอ่ะ เลยคอกไว้เท่าใดชั้นพี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่ พุ้นน่ะ งานสร้างเลย งานสร้างเลย แต่ละคันสูงขนาดว่า ป๊าโธ่ มันคือสูงคักแท้ว่า คันนั้นหั่นติแฮงคักพุ้นน่ะ ป๊าโธ่ มันบ่โดดไปดองๆ เลยบ่ คันนั้นน่ะหนักท้ายแน่ๆ คันนั้นน่ะ โอ้ ปกติถ้าเป็นลังก็เลยคอกไปสามลังนี่ก็เต็มที่แหละ <laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง พุ้นคันนั้นแฮงคัก กระบะนะนี่ พุ้นน่ะ สูงอีหลีอะลอ ว้าโธ่ แต่ละคัน คันนั้นก็ได้ มื้อนี้ของหลายพี่น้อง จัดหนักจัดเต็ม เต็มที่เลยพุ้นน่ะ หลายอีหลีอะลอ นี่แหละของแท้พี่น้อง เนี่ยเขาเอิ้นรถบรรทุกอีหลีนี่